YP สวัสดีค่ะ วันนี้มาชี้เป้ารถบ้านแท้นะคะ สภาพป้ายแดงสวยหรูดูดีค่ะ รถเจ้าของบริษัทใช้เองนะคะ ดูแลไว้เป็นอย่างดีเลยค่ะทุกท่าน Nissan Neo ค่ะ เกียร์ออโต้ รถยนต์ปี ศูนย์หนึ่ง เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นั่นเองนะคะ สีทองเดิมโรงงานค่ะ สีสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถเหมาะสำหรับครอบครัวเลยนะคะ ราคาเงินสด เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท น้ำมันล้วนค่ะ เบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า สีสวยรอบคันนะคะ เจ้าของเดิมดูแลไว้ดีมากๆค่ะ คันนี้นะคะ ลายไม้ทั้งคัน สวยหรู กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ มีระบบเซ็นทรัลล็อก มีไฟตัดหมอก ล้อแม็กขอบ สิบห้า เดิมโรงงานเลยนะคะ กระจกมองข้างไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าได้นะคะ เครื่องเสียง ยู เอส บี ใช้งานได้ปกติค่ะ ภายในสวยๆนะคะ เป็นเบาะผ้าสีเทาค่ะ สวยหรูสะอาดเรียบร้อยเลยนะคะทุกท่าน เล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ ภาษีพรบปี หกหก ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ รถยนต์คันนี้ สนใจสามารถติดต่อผู้ขายโดยตรงค่ะ ได้ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ในคลิปนี้เลยนะคะ รถอยู่ที่นิมิตใหม่โรงพยาบาลคลองสามวากรุงเทพมหานคร ท่านใดสนใจสายตรงไปได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ